โอเคครับผมหวัดดีพวกวัยรุ่น roleplay ด้วยนะครับน้องๆซึ่งวันนี้ผมอยู่ในประเทศฮัฟฟู community นะครับซึ่งประเทศเนี้ยการจะขึ้นอาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะต้องมีปูนมีสายไฟนะครับผมซึ่งมันเป็นของงานดำนะซึ่งรู้อยู่แล้วนะครับว่างานดำเนี่ยตำรวจมันจะไล่จับนะแล้วช่วงเนี้ยตำรวจมันเยอะด้วยนะตำรวจมันวิ่นว่อนเลยนะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเหินนะวิธีแบบจกปูนจกสายไฟจกแบบเอาของไปทำอาวุธอะคือทำตามผมหลุดร้อยอะกูเป็นนักแข่งรถเก่าชื่อโดมินิกโทเลโตเชื่อไหมแม่กูเปิดโตเกียวดิฟให้กูฟังอะตั้งแต่อยู่กูอยู่ในท้องแม่อะ
<laughs> มันร้องไงวะโตเกียวดิฟอะ
พอโตมาก็ไอเนี่ยเปิดดันซากูดูโร่อะ
มันร้องไงวะโตเกียวดิฟอะกูไม่เคยฟังอะดิ
มีนินโตเกียวอามาซีนินโตเกียว
อาเนเนอีโก
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้
เอาเหรอเพื่อนหยอกหยอก
มึงโกนส้นตีนกูละนะเดี๋ยวก่อนอื่นโกนหัวก่อนเลยมึงเคยเห็นดอมินิกโทเลโตไหมนี่โดมินิกโทเลโตนะครับน้องๆเย็ดแน่หัวก็โกนอโลนได้ไงเนี่ยนะครับ
<laughs> เออ มาเลยเพื่อนไบอันโอไมกอด
โอ้ไม่ก็ผ้ามึงอะมึงขึ้นมาเลยเดี๋ยวเหินแรกกูจะพามึงไปที่นี่เลยเหินลุงแม็กเหินลุงแม็ก
ได้จัดเดี๋ยวเพื่อนนี้เรานั่งอยู่รถอะไรเพื่อน
คือ อันนี้ XA อันนี้ XA คือไอเหินลุงแม็กเนี่ยคนปกติมันก็ใช้กันทั่วๆไปใช่ไหมมันก็เหินไปเหินอะไรแบบเนี้ยคือแต่เราจะไม่ปกติ
ใช่ ใช่ ได้เพื่อน
คือเราเป็นคนพิเศษอะคือไอเหินเนี่ยใครๆเขาก็ใช้กันใช่ไหม FiveM แลบหลายช่วงที่ผ่านมารถมันแรงขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับ
คืออันเนี้ยผมบอกเลยว่าความเร็วอะมาแรงๆก็ได้แต่เราต้องเบรกตรงนี้นิดนึงนี่เห็นนะเราจะลงตรงนี้พอดี
เฮ้ยเวอร์เพื่อนเย็ดแม่
นี่ แล้วเราโยกซ้ายย้ายขวาอะไรอะไรคือแบบ
เอ้ย
ตำรวจอะมันไม่รู้หรอกว่าเราจะเล่นแบบเล่นเหลี่ยมเล่นกลเล่นแบบอะไรอะเดี๋ยวไม่เชื่องั้นเราไปปฏิบัติการจริงเลยไหมไปจกปูนเลยไหม
เวอร์ จัด ได้เพื่อนจัดเลย
ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปจัดเลยว่าเหินเนี้ยคือเอาทำแบบที่กูทำให้ดูเมื่อกี้เลยนะแบบตามตำราก็คือขับมาแรงๆได้แต่ว่าต้องเบรกตอนใกล้จะถึง
ได้ เย็ดแม่
แล้วมันจะลงล็อกพอดีแล้วเราจะแบบเล่นง่ายตำรวจมันจะเหินเลยอันนี้กูแบบใช้มาหลายรอบแล้วจิตวิทยาประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอะไรมาหมด
เอาจัด <laughs> มึงฟันตรงใช่ปะ
รออะไรอ่ะเอางี้มึงจกนี่จกสายไฟตรงนี้เลยไปจกสายไฟให้กู
ได้ เดี๋ยวกูจัดให้
นั่นแหละมันต้องงี้
เอาจริงนะมึง
เอาจริงเลยอันนี้ทรงผมไบอันหรือเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> ไบอันโอคอนเนอร์เองครับ
ไอ้เหี้ยทรงผมอะไรของมันเนี่ยมันใช่เพื่อนดอมไหมเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูเลยนะเดี๋ยวถ้าตำรวจไม่มาเดี๋ยวเราจะไปจกกองต่อไป
มาเลยเพื่อน
นั่นไง พูดถึงแม่งมาเลยโอ้โหมาแล้วหนึ่งคันมาแล้วหนึ่งคันนะครับสองคันโอ้โหสีชมพูด้วยเฮ้ย
พองมา ขอเยอะๆได้ไหมครับตำรวจขอเยอะๆขอเยอะกว่านี้ครับมาอีกมาอีก
โอ้โหสามคันโอ้โหมันชนกัน
ครับ
งบรัฐงบหลวงพวกมึงเรื่องของพวกมึงหน้านี้
เพื่อนผมอยากโดนหนักๆอ่ะไบอันโอคอนเนอร์เพื่อนผมอ่ะเอ้ย ไปเลยเดี๋ยวกู
ไปแล้วก็กลัวตามที่ผมบอกนะครับ
วันนี้เรามากับไบอันครับ
เราจะขับแรงแค่ไหนก็ได้แต่ว่าตอนจะถึงเนี่ย
แล้วก็ดอมินิกโทเรโตครับ
ไอ้นี่พูดไม่หยุดนะนี่ นี่เดี๋ยวเราจะเบรกนะครับตอนใกล้จะถึง
หรือกูจะเป็นวินวะเพื่อนวินอะ
เราจะเบรกตอนใกล้จะถึงนะครับนี่เบรกเลยปึ๊บลงนี่
นี่ครับเป๊ะทุกดอกนี่ไงแล้วตำรวจเลยนะ
นี่ไปทุกดอกแล้วเราสวน
นี่ไง
นี่ไงตำรวจเลยนะผมบอกแล้วคุณดูแล้วเราก็
ผมบอกแล้ว ผมมากับดอมเนี่ยก็ไม่เก่ง
เรารู้นะครับว่าเราจะไปต่อทางไหนอะไรของเราคืออยู่วิธีการเลือกเล่นเราเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวผมจะไปเหินสไปแรปไทยนะ
นั่นแหละ
ตรงนี้ ตำรวจมันเลยมันบอกแล้วผมบอกไปแล้ว ชิวๆอ่ะ
มันชนมันชน
เฮ้ยเชี่ยกูนึกว่าแม่งจะเลี้ยวมาแล้ว
มันชนอีกมันชนอีกมันชนอีก
นี่นะครับผมเราเหินไปเลย
จะหลุดจะหลุดจะหลุด
นี่นะครับผมนี่
แต่ว่าน้ำหมักต้องป้าเชงทำไมหมาตื่นมันเลยรีบกัด
หลุดแล้วเพื่อน
ถ้ามึงไปขยับหนวดมันเองไอ้น้องชิโก้เลยมันโนซิป
หลุดแล้วนะครับน้องๆ เอาเป็นว่าเหินที่ 1 mission complete
ซิปชิโก้เลยมันโนชิ ลางบิโก้เลยมันโนชิ
โอ้เหินโหดขนาดนี้ต้องกดไลค์ให้แล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเหินต่อไปเลยกันเนาะเพื่อนเนาะ
Let's go
เหินที่2เมื่อกี้ก็อาจจะเห็นผ่านๆตาไปแล้วนะอันนี้คือเหินสไปแรปไทยนะเพื่อนเป็นแรปเปอร์ของประเทศไทยนะอันนี้
ครับเพื่อน เย็ดแม่อยากเห็นมั้
คืออันเนี้ยคือเหินสไปแรปไทยเลือกเล่นได้2แบบนะครับเดี๋ยวเราจะพาไป นะ
ได้ครับ
คือมันเดาใจยากเหินเนี้ย คือไอเหินเมื่อกี้มันก็2แบบเหมือนกันจะไปแรงหรือว่าจะไปช้าใช่ไหมยิ่งเหินสไปแรปไทยนี่มันมีไอเกาะกลางมาขั้นนี่คือ
ใช่
อันนี้คือเดาใจยากกว่าเดิมนะครับ
ใช่เพื่อน
นี่ตรงนี้มันคือเนี่ยมันคือเหินสไปนะเนี่ยสไป
อ๋ อ
energy drink นะตรงนี้
ใช่ครับ
คือเราจะเหินแบบรอบแรกก็ได้นะแบบรอบแรกแต่ว่าเราจะเหินแบบ รอบสองก็คือเนี่ยเราเหินเบาๆเนี่ยเฮ้ย
เย็ดแม่อะ
อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ผิดพลาดทางเทคนิค
กวงไม่ใช่ละ กวงไม่ใช่ละ
อันนี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะเราไปสักประมาณ100อะ ไม่ถึง100ก็ได้สักประมาณ70-80อะไรประมาณเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเนี้ย
ได้โชว์ให้น้องหนูๆดู
เราเข้าตรงนี้ดูเนี่ยปึ๊บ นี่มันจะลงประมาณตรงนี้พอดีแต่มันต้องระวังอันนี้มีข้อควรระวังก็คือไอ้เสาไฟเนี้ย ถ้าเราชนมันไม่หักเราจะคว่ำแบบเมื่อกี้เลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ทางที่ดีอ่ะผมแนะนำให้มาเหยียบให้มิดเลยเพราะว่ามันจะลงตรงนู้นพอดีนะมันจะไปต่อได้เล่นอะไรต่อได้นะครับเอาคือง่ายๆคือมันขึ้นสะพานแล้วมันไปไต่ขอบไต่อะไรได้แบบหนีแบบ
ใช่
รอดอ่ะแต่เราจบปูนเลยไหมให้ตำรวจมาไล่เลยไหมเพื่อน
ได้เพื่อนเนี่ยตำรวจเนี่ยใกล้ๆเลย
นี่เดี๋ยวเราจบปูนเลยนะครับเดี๋ยวให้ลูกน้องผมคนดีคนเดิมนะครับไบอันโอคอนเน่นะครับ
โห ครับผมรับจ้างเป็นเด็กเดินครับ
ไป จบเลยเพื่อนคือเหินเนี่ยเริ่มยากขึ้นมาสักนิดนึงแล้วนะครับคือจะเบาจะแรงก็อยู่ที่ตัวเราเลยนะ คือช่วงนี้ตำรวจมันว่างเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มี story เคสอุ้มอะไรคนก็เล่นเยอะนะ นี่เจอโรถน้องผมอีกแล้ว โอ้โหแม่งมากัน3หน่อเลยว่ะมากัน3หน่อแบบนี้ต้องเอาชัวร์หน่อยนะครับน้องๆ เหินสไปแรปไทยนะครับน้องๆ
Let's go.
Let's go boy นี่นะครับเราเล่นซอกเล่นซอยแล้วก็เดี๋ยวไปสไปแรปไทยเลยนะครับน้องๆ เดี๋ยวผมจะเหินแรงๆเลยนะครับให้แบบมันไปตกอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ อุ้ยเชี่ยรถตำรวจแม่งว้าว่ะ แม่งว้าใส่กูเฉย นี่นะครับเราเหินแรงไปเลยนะครับน้องๆ
เฮ้ยเวอร์ไปเพื่อ
เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์
เวอร์เกิน เฮ้ยตำรวจตามว่ะ
ตำรวจตามนะครับเดี๋ยวเราไปหาขอบไต่อะไรมั่วๆซั่วๆนะครับน้องๆเฮ้ยยังตามอยู่นะยังตามอยู่นะนี่ ถือว่าคนนี้มันฝีมือใช้ได้นะนี่ แต่ผมก็โหดอยู่พอสมควรนะการหนีตำรวจนะครับ มาแล้วนะครับน้องๆ เดี๋ยวผมเหินตีจิ้มผิงตรงนี้นะ มันจะไปขึ้นบนสะพานนะครับนี่
เฮ้ยเฮีย เฮ้ย
เฮ้ยซวย
เวอร์ไป นี่ไง
นี่นะครับพอดีอุ้ย
กิ๊กกี้
กิ๊กกิ้วตำรวจคว่ำกันหมดเลยนะครับน้องๆ
จะหลุดจะหลุดเพื่อนจะหลุด
น่าจะหลุดแล้วนะครับน้องๆนี่เราเลือกทางไปได้หลายทางเลยนะครับเส้นทางเดินชีวิตเรา on my way จะไปให้สุดโพไซดอนเลยนะครับน้องๆ โอเคถือว่าหลุดอันนี้ mission complete ไหม
คอมโบคอมจอย
ต้องงี้ คำบอกคำจอยเอางี้ไปเหินต่อไปเลยไหม
ไปเลยจะไปรอ
เฮ้ยผมลืมพาไปไอ้นี่เหินเลยพาไปดูที่เหินก่อนเลย นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเห็นพร้อมกันแน่ๆนะครับ ตอนนี้มาแล้ว1คันนะอันไงมาอีกแล้ว2คันมั้งน่ะ โอ้โหโอ้โหดูมันไล่โจรมันไล่บัมกัน เราไม่เกี่ยวนะครับเรามาซื้อข้าวเหนียวให้แม่นะครับเราโดนคันเดียวเดี๋ยวเหินมายุรีหนีก็น่าจะรอดแล้วนะครับ อ่ะนะครับเรียบร้อยเราโดน1คันก็ความกดดันก็น้อย อ่ะแต่เราไปดูเหินมายุรีพร้อมกันเลยรัดเข็มขัดด้วยเพื่อน
Let's go รัดแล้วครับ
ไอ้เหี้ยเกือบไปผิดทาง
เอาเลยเลยเลย
เกือบไปผิดทาง
เอาเลี้ยวผิดซอย
เหินมายุรีนะครับจะอยู่ในรางน้ำนะครับน้องๆตรงนี้นะนี่ เราเหินไปฝั่งนู้นเลยนะครับนี่ ที่มายุราตรงนี้ก็อันตรายนิดนึงเรียบร้อยผมแตกหนึ่งยาง
เฮ้ยเฮ้ย โดนหนึ่งยางเพื่อน
เออได้มันเหินได้เพื่อนมายุรีอ่ะ ฮะไอ้เหี้ยน้ำมันหมดเพื่อนอันนี้ซวยจริง
เอา เจอกันเด้อเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนวิ่งไหมไปก่อนเด้อเพื่อน
เฮ้ย เพื่อนเพื่อน
ไปเร็วกูไอ้เหี้ยนี่เกมช่างมันกูไปก่อนแล้วไอ้เหี้ยน้ำมันหมดลืมดูน้ำมัน เพื่อนวิ่งไปเลยเพื่อนโอ้ยเหี้ยกูซวยเอ้ยเอ้ยเพื่อนโอ้เพื่อนหนีกูไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้วนะครับโอ้โดนยิง ตำรวจไอ้ ตำรวจก็ปล่อยผมไปได้ไหมโอ้โดนตำรวจจับไอ้เหี้ยน้ำมันหมดลืมดูน้ำมัน ครับผมครับผมตำรวจครับผมโดนกี่นาทีเหรอครับอย่างนี้ประกันให้ญาติมาประกันตัวอะไรได้ไหมครับเนี่ยผมขอโทรคุยกับญาติหน่อยได้ไหมครับ
เหลือโดน20 นาทีครับ
อยู่20 นาที
ปรับ 2,000
ขอประกันหน่อยได้ไหมครับขอประกันตัว
ได้ครับได้
แล้วผมต้องให้ญาติไปที่ไหนครับ
จ่ายเงินมาเลยครับ
อ๋อจ่ายเงินกับตำรวจได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นบินได้ไหมครับเป็นบินหักไปได้ไหมครับ
มันไม่ได้มันเป็นบินไม่ได้ครับเป็นบินไม่ได้
อ๋อเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับผมจ่ายเลยได้ครับได้ปล่อยมือผมเลยครับผมจะอันนี้ครับจ่ายเงินครับ ผมกดอันนี้ไม่ได้ครับ ตำรวจปล่อยมือกูวิ่งได้ไหมเนี่ย อ่ะล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ <laughs> ล้อเล่นเฉย
20ครับ
ๆเท่าไหร่เนี่ยนี่เรียบร้อยครับ เงินมาของไปเนาะตำรวจไทยจับผมเลยครับ <laughs> โอเค ไปนะครับมันให้ไอ้นี่มานะครับเป็นปฏิบัติการอันเจล โอเคกูโดนจับนะข้อหาน้ำมันไม่เติมอันนี้เป็นความผิดพลาดที่ตัวเรานะครับน้ำมันหมดไอ้เหี้ยหนีอยู่น้ำมันหมด <laughs> กูจะรั่วเลยไอ้บีมอ้วนมันหนีอยู่ในป่าดูเพื่อนผมมันไปซ่อนในป่า